ถ้าพูดถึงย่านที่รวมของกินร้านเด็ดร้านดังและสตรีทฟู้ดไว้มากมายเนี่ยก็คงต้องพูดถึงเยาวราช ย่านของกินตำนานความอร่อยที่ทุกคนต้องรู้จักคลิปเนี้ยเรารวมของเด็ดทำถึงมาให้แล้วจ้า บอกเลยใครดูจบนะตามไปกินแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่ลุย
มาที่ร้านแรกนะคะทุกคนเราพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านเอียะแซซึ่งร้านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆเลยนะในชุมชนของคนเยาวราชเปิดมาประมาณเก้าสิบกว่าปีแล้วอีกนิดนึงก็คือจะร้อยปีแล้วอะร้านเนี้ยไม่ใช่ร้านเดียวที่อยู่ที่เยาวราชนะจริงๆมีหลายร้านมากแต่ว่างานเนี้ยเป็นร้านที่อยู่ยงคงกระพันมากที่สุดส่วนเมนูที่เราสั่งมานะคะขอประเดิมด้วยกาแฟหนึ่งแก้วอันนี้เป็นกาแฟโบราณที่เขาคั่วสดใหม่ทุกวันนะอันนี้คือมันเป็นรสชาติมีความเป็นกลิ่นโอเลี้ยงที่ผสมนมเข้ามาแต่ว่ามีความเข้มของกาแฟนะรสชาติอาจจะติดหวานนิดนึงเพราะด้วยความที่เขาอ่ะไม่ได้ประยุกต์ปรับแบบรสชาติให้มันเข้ากับคนสมัยปัจจุบันใช่ปะอันนี้มันเป็นรสชาติที่ยังคงความคลาสสิกตั้งแต่แบบเปิดร้านอยู่เลยรสชาติแบบนี้คือหากินยากแล้วนะ
มันต่างกับกาแฟปัจจุบันยัง
ถ้ากาแฟปัจจุบันอะกลิ่นมันจะค่อนข้างเป็นแบบว่านมนมกลิ่นคือเข้าถึงเราง่ายอ่ะอันนี้เป็นเมนูชาไทยใช่ไหมสีของชาไทยของที่ร้านนี้นะคะจะคล้ายๆแบบชาซีลอนอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือขนมปังสังขยาซึ่งสังขยาเขาอะทำแบบไม่ผสมแป้งปัจจุบันเนี้ยคือส่วนใหญ่อะเขาจะผสมแป้งเข้ามาใช่ปะมันจะมีความแบบข้นๆเป็นขาวๆเพิ่มเข้ามาแต่อันเนี้ยคือสีแบบเหมือนเป็นสีของชาไทยเลยอะ
นี่เป็นสังขยาที่กลิ่นหอมมากๆ
หนูชอบหนูชอบแบบชอบเลยมันเหมือนเรากินขนมปังที่มีสังขยาที่อยู่บนข้าวเหนียวแต่ว่า texture มันต่างกันอันนั้นมันจะออกเป็นสไตล์วุ้นๆหน่อยแต่อันนี้คือมีความเข้มข้นอยากให้ทุกคนได้มาลองดูแนะนำเลยอยู่ที่นี่ที่เดิมขายเหมือนเดิมแนะนำว่าทุกคนควรจะลองมาสักครั้งหนึ่ง
นี่แค่ร้านแรกนะ กับร้านกาแฟในตำนานของเยาวราช ไปต่อกันเลยกับร้านต่อไปจะอร่อยทำถึงขนาดไหนไปดูเลยจ้า
เมื่อกี้เราอ่ะเราแอบหนีไปพักท้องมานิดนึง
เดินมั่ว เราเดินมั่ว
เราเดินมั่วซั่วแล้วก็มาเจอกับร้านนี้ค่ะทุกคนชื่อร้านว่าเจ๊กุ้งหมูย่างน่ากินมากเป็นหมูแดงแบบฉ่ำๆมาเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะพลอยเดินผ่านแล้วแสงมันสะท้อนกับหมูแดงหมูแดงมันเข้าตา
ใช่ แล้วคือกลิ่นบะหมี่ร้านนี้หอมมากเราก็เลยขอแวะสักนิดนึง นี่มาแล้วนะทุกคนที่เราสั่งมาจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวใส่ปูแต่ดูความเป็นหมูแดงคือฉ่ำมากขอคลุกเคล้าก่อนแล้วกันเนาะ นี่เรียบร้อย อืมหมูแดงหมูแดงอร่อยมาก หมูแดงแบบหวานนุ่มเหมือนเขาหมักมาโคตรดีอ่ะคือตัวหมูแดงจะบอกว่าน้ำเคลือบมันทั้งชิ้นเลยอร่อยแบบอร่อย ว้าว
ร้านเขาอ่ะเขามีสองร้านเว้ยข้างๆคือร้านกระเพาะปลาแต่ของลุงอ่ะอันนี้เปิดมาแค่ห้าปีกระเพาะปลาเปิดมาแล้วกว่าเจ็ดสิบปี
ทำไมเราไม่สั่งกระเพาะปลา
<laughs> ชื่อร้านเดียวกันด้วยเขาเขียนว่าเจ๊กุ้ง
เจ๊กุ้งบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างกับเจ๊กุ้งกระเพาะปลาน้ำแดงแนะนำนะถ้าใครมาแถวเยาวราชเนี่ยมาได้จะอยู่ตรงข้ามอันนี้เขาเรียกว่า
เอ็มอาร์ที
เอ็ม อาร์ที ใช่ป่ะวัดมังกร
วัดมังกรหรือว่าเจริญกรุงยี่สิบสามคือมันเป็นเส้นเยาวราชขากลับอ่ะเส้นเจริญกรุง
อ่า
ใช่อันนี้เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนกันต่อดี
อันนี้เราอยู่ซอยอะไรแล้วเนี่ย
เราอยู่ซอยแปลงนามใช่
แปลงนามแล้วเฮ้ยแปลงนามก็น่าแวะนะใช่ปะ
เออจริงๆตอนแปลงนามเนี่ยตอนกลางคืนอ่ะมีแต่ร้านดี
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแวะแปลงนามแต่ตอนนี้เราอยู่ร้านเจ๊แป๊วนะ
ๆใช่
ต้องบอกก่อนว่าเจ๊แป๊วเนี่ยเรามาหลายครั้งแล้วนะ
ใช่อันนี้เรามาเรามาหลายรอบมาก
ทำไมเราต้องแวะร้านนี้
เพราะว่าน้ำปลาหวานเขาเด็ดมากแล้วก็มะม่วงก็คือดีถ้าใครมาแวะซื้อกลับบ้านได้นะคะ ว้าว ลองกันได้อยู่ที่หน้าซอยแปลงนามนี่ร้านหยุดวันจันทร์ค่ะทุกคนก็มาซื้อกันได้ ตะกี้นะคะทุกคนเรามาจากร้านเจแป๊วใช่ไหมที่ซอยแปลงนามเนาะแล้วเราก็ตรงเข้ามานิดนึงในซอยแปลงนามเหมือนเดิมเลยร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะชื่อร้านว่าเสียเหล่ายี่ห้อเป็นร้านข้าวหมูแดงนะทุกคนซึ่งมีความพิเศษคือไข่ดำไข่ต้มที่เป็นสีดำสวัสดีค่ะ หนูขอสั่งอาหารหน่อย
สวัสดีครับ ครับ
ที่ร้านมีเป็นหมูอะไรบ้างอะคะ
มีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่ครับ
แล้วไข่ดำนี่มาจากทำมาจากอะไรอะคะ
เป็นไข่พะโล้ต้มสมุนไพรนะครับ
อ๋อเป็นไข่พะโล้ต้มสมุนไพร นี่มาแล้วนะทุกคนที่พลอยสั่งมานะอันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะเป็นหมูแดงกับหมูกรอบแล้วก็จานนี้ให้ดูว่าเป็นแบบหรูหรูราราหรูหราพิเศษของพิเศษเป็นพิเศษที่มีกุนเชียงเหมือนจะเบิ้ลหมูมาด้วย
เบิ้ลทุกอย่าง
อืมแล้วก็อันนี้เป็นอีกอันนึงเป็นเกี๊ยวกุ้งฮ่องกงนะคะ น้ำซอสเขาเข้มข้นมากคือหมูกรอบเขาอะเหมือนจะเน้นเป็นสไตล์จีนๆนิดๆหนังน้อยเนื้อเยอะมันเยอะนี่หมูแดงหั่นมาชิ้นหนามากจะเน้นเป็นแบบว่าเนื้อเนื้อเลย อืมเป็นแบบคน healthy healthy หน่อยแต่ว่าหมูแดงเขานุ่มนะแต่คือชอบน้ำราดเขาที่น้ำราดเขามีความเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องเทศนี่ไข่ดำเป็นไข่ต้มพะโล้แล้วก็ใส่สมุนไพรเข้ามาคือรอบนอกอ่ะคือมันเป็นสีแบบเครื่องพะโล้เลยอ่ะส่วนข้างในคือไข่แดงเขามีความหนึบมากถ้าดูจากตานะ
เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้ทำให้อยากมาเยาวราชหรือยังจ๊ะ จริงๆ ทุกร้านที่คัดมาคือ very good มาก ย่านเยาวราชเนี่ยมันมีเสน่ห์จริงๆ ของอร่อยเพียบเลย ครั้งหน้าเราจะพาไปหาร้านอร่อยร้านดังที่ไหนย่านอะไรอีกเนี่ย รอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ขอไปเยาวราชก่อน